ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านวัชพล การช่างนะครับเตาเผาถ่านนะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับ สินค้าตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับ รหัสนะครับ เอส เอส ศูนย์ สี่ นะครับซุปเปอร์ซันนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับที่เราพัฒนา หรือว่าตัวนี้ที่ สองวันที่แล้วนะครับรีวิวการเผาให้ดูนะครับก็มีตัวที่ไม่หุ้มฉนวนนะครับและก็ผมก็เลยเอามาหุ้มฉนวนนะครับตัวนี้ว่า ต้องการให้การเผาไหม้รวดเร็วขึ้นนะครับต้องมีการหุ้มฉนวนนะครับบางบางบางท่านก็สั่งแบบไม่หุ้มฉนวนนะครับข้างในนะครับมีตัวข้างในนะครับ ตัวที่ไม่หุ้มฉนวนก็มีนะครับนี่นะครับพร้อมส่งนะครับลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ขอนแก่นนะครับสี่ลูกนะครับพรุ่งนี้จะไปสาธิตการใช้งานให้ลูกค้าชมเลยนะครับ เป็นศูนย์ราชการนะครับพรุ่งนี้นะครับคอยติดตามนะครับผมจะไลฟ์สดให้ดูนะครับพรุ่งนี้นะครับ ขอนแก่นนะครับ นี่นะครับสี่ลูกนี้นะครับเดี๋ยวหุ้มฉนวนให้เสร็จนะครับแล้วก็มีตัว ข้างในก็คือตัวน้ำส้มควันไม้นะครับแต่ว่าเราพัฒนาให้ เต็ม เต็มถังเลยนะครับเพื่อจุไม้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับน้ำส้มควันไม้ก็สูงยาวนะครับแล้วก็กันควันไม้ได้รวดเร็วนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้ก็ตัวนี้ก็คือ เอ็น เอส เอส นะครับถ้าเรียกตามรหัสก็คือ เอ็น เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับเตา ดี เอ็น เอ ของซูเปอร์ซันหมดเลยนะครับเตาพวกเราจะพัฒนาให้เก็บควันนะครับถ้าเป็น เอส เอส ขึ้นนะ จะเก็บควันนะครับตัวนี้นะครับ ก็มีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่หลงเหลือนะครับ อีกไม่นานนะครับตัวนี้ผมก็จะทำพัฒนาให้เก็บควันได้เลยนะครับไม่ต้องมี ควันรบกวนนะครับเพราะว่ายุคสมัยครับเปลี่ยนไปนะครับเราต้องพัฒนานะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับระบบสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพื่อ รักษาสิ่งแวดล้อมตัวนี้ตกค้างนะครับก็คือผมจะเคลียร์ให้ให้จบนะครับ รุ่นรุ่นเก่านะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนานะครับ จะปล่อย ให้วิ่งวนด้านในเตาเหมือนพวกนี้นะครับวิ่งวนด้านในเตาแต่ว่าเป็นระบบของ เตาน้ำส้มควันไม้แต่ว่าจะเป็น ซุปเปอร์ซันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะให้ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับโดยที่ไม่หุ้มฉนวนแต่ว่าจะติดเร็วนะครับแต่ว่าจะมีการเผาไม้เนื้อไม้นิดนึงนะครับก็ใช้หลักการของเตาซุปเปอร์ซันแล้วก็ น้ำส้มควันไม้ มารวมกันนะครับทั้งจุดเด่นทั้งสองรุ่นมารวมกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ เราก็ save ควันได้แล้วนะครับควันก็จะน้อยนะครับตัวนี้นะพวกนี้นะครับ ก็พร้อมส่งตัวนี้ก็ตัวนี้ส่งสกลนครนะครับตัวนี้ สีลูกนี้เดินทางขอนแก่นนะครับพวกนี้นะครับตอนเช้าก็จะหุ้มฉนวนให้เป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้า ต้องการ เตาเผาถ่านนะครับแบบไม่มีควันนะครับไร้ควันนะครับก็ ไปสาธิตนะครับให้ความรู้ด้วยนะครับเป็นวิทยากรนะครับพรุ่งนี้นะครับคอยติดตามนะครับ คอยติดตามตามเพจเราก็ได้นะครับถ้าใคร ต้องการ สนใจเรื่องพลังงานทดแทนเตาเผาถ่านก็ เราจะลงในเพจของเราเลยนะครับเตาเผาถ่าน น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ นี่นะครับการทำงานนะครับมีหน้าเตานะครับของเราจะมีรูปทรงแบบนี้นะครับไม่เหมือนใครนะครับเจ้าอื่นเขาจะไม่พัฒนาเป็นแบบนี้นะครับแต่เราจะเน้นเรื่องระบบน้ำส้มควันไม้เป็นหลักเลยนะครับ ก็ เราพัฒนาเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับทำให้มีน้ำส้มควันไม้ที่ ใช้งานได้ รวดเร็วนะครับเพราะว่า มีท่อ หมุนเวียนนะครับหมุนเวียนได้ สูงใหญ่นะครับสูงใหญ่แล้วก็ดักน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ก็คือตัวกันนะครับควบแน่นนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวก่อนนะครับก็มี เห็นแวบๆนะครับก็มีคน เอาไปก๊อปนะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่นะครับก็ เราเป็นนักพัฒนาอยู่แล้วนะครับเราก็พัฒนาตัวใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ ในรูปแบบที่ ทรี in วัน นะครับเตาของเรานะครับก็คือเผาถ่านนะครับได้ถ่านคุณภาพนะครับไร้ควันนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มควันไม้นะครับ อ่าแล้วก็ เผาขยะได้ด้วยนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวช่องเผาขยะนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ เราสามารถที่จะใส่ขยะเข้าไปในปล่องนี้นะครับ ด้านหน้าอย่างนี้ก็เราก็เติม เติมเชื้อไฟนะครับเติม พวกฟืนนะครับ แนะนำนะครับลูกค้านะครับให้เติมให้ก่อไฟนะครับท่อนใหญ่ๆเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามาคอยมาเติม ไม้บ่อยๆนะครับก็เอาเข้าไม้ท่อนใหญ่ๆเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าผมทำหน้าเตาให้ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ทำหน้าเตาให้ใหญ่นะครับสามารถที่จะ ใส่ฟืนท่อนใหญ่ๆได้เลยนะครับ ก็สะดวกนะครับตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ก็ลูกค้าที่ซื้อไปหลายคนนะครับก็บอก ถ้าทำ หน้าเตาใหญ่ขึ้นจะสะดวกมากก็เลยทำให้ขยายให้ใหญ่เลยนะครับก็ แกก็ ส่งข่าวมานะครับ ส่งข่าวมาบอกว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับไฟแรงนะครับแล้วก็ติดเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ไม่พลาดนะครับระบบเรานะครับระบบเรา โอเคนะครับทุกอย่างแต่ว่าผมพัฒนาคือพัฒนาให้ ปีหกสี่นี้นะครับพัฒนารูปทรงใหม่นะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามีคน นำรูปแบบของเราไปก๊อปนะครับเราก็เลยพัฒนาตัวใหม่เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ ใครอยากซื้อรุ่นนั้นก็มีนะครับรุ่นเดิมนะครับแต่ว่าหลักๆเราจะทำแบบนี้ไปเลยนะครับ ทำท่อรูปทรงนี้เลยนะครับแล้วก็ มีเคล็ดลับนิดนึงนะครับนี่แต่ที่ถ้าถ้า คนอื่นเขาจะไม่ทำนะครับแต่ว่ามีเคล็ดลับนะครับเตาผม ยังไม่บอกตอนนี้นะครับคนที่ซื้อไปจะรู้เลยนะครับตัวนี้นะครับพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ดูนะครับโอเคครับสวัสดีครับ